สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้ที่สดใสครับ เอาบรรยากาศดีๆมาฝากอีกแล้ว ตอนนี้ตีห้า กว่าๆกำลังจะไปทำงานครับเขาหยุดแต่เราไม่หยุด ทำงานทุกวันนะครับ คนที่หยุดก็ขอให้เที่ยวมีความสุขนะครับ คนที่ทำงานก็ทำไป ครับ มีงาน ก็ดีดีกว่าไม่มีทำ ครับ บรรยากาศในมอเกษตร ก็มืดบ้างสว่างบ้างไฟมีเต็ม เป็นบางที่ คนเงียบครับวันนี้ ตกวันนี้เงียบสถานที่ราชการ ไม่ค่อยมีคน ขี่ไปเรื่อยๆนะครับมีแสงไฟสามองค์ครับ ศาสตราจารย์สามองค์ของมอเกษตรนะครับ ผมก็ไม่รู้ที่ไปที่มาหรอกของท่านหรอกครับ เนี่ยกำลังสวยเลยครับ ใครไปมา เคารพกราบไหว้บูชาครับ ก็จบถ่ายคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ